สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ <laughs> เมนูมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง สิพามาเฮ็ดซุปบักมี่ สำหรับผู้ใดที่ชอบนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเบิ่งวิธี มื้อนี้เยาใส่ซุปใส่ปลานะคะ ปกติเยาจะไม่ใส่ปลานะคะ พอดีปลานิลทอดไว้นี่ค่ะ เกือบไหม้ค่ะพี่น้อง มันเหลือนะคะ ก็เลยว่าสิตำปลาใส่นำค่ะพี่น้องนะคะ มีอันแฟนเพจคนหนึ่งนะคะพี่น้อง เคยขอมาว่าให้เยาแกงบักขนุนให้แหน่ เยาแกงบ่เป็นนะคะพี่น้อง แบบภาคเหนือนะคะ เยาเฮ็ดบ่เป็นอีหลีค่ะ แต่ขอเปลี่ยนเป็นซุปบักมี่นะคะพี่น้อง ซุปขนุนให้เบิ่งนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ต้มนี่เป็นชั่วโมงเลยพี่น้องนะคะ ไปบิดมาสองลูกค่ะ มาหั่นเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใด นี่ค่ะ ขนุนอ่อนนะคะ ซุปตำใส่ปลาหอมๆ กินกับข้าวเหนียวเบิ่งค่ะพี่น้อง สุดยอดความแซ่บ นี่ค่ะ หั่นบางๆ เลยเด้อค่ะ นี่ค่ะ
จับปอกเปียกโลด
ป้าว่าปอกเปลือกว่ามันยางหลายค่ะพี่น้อง เยาสุคือสิบ่ปอก สิต้มเลยก่อน
ล้างน้ำออก
นี่ค่ะ
ปอกไปเลย
ได้จานหนึ่งใหญ่เลยนะคะ ถ้ามันเหลือได้พี่น้องก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินอีกรอบนึง เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้เฮ็ดกับข้าวหลายเทื่อเนาะค่ะ เฮ็ดเฮาก็เหลือเฮาก็แบ่งไว้กิน เฮาบ่มีเวลาที่จะมาเฮ็ดหลายรอบนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเยาไปล้างน้ำจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเอาไปต้มใส่ลังซึ้งน้ำร้อนๆ จ้า เอาละค่ะพี่น้อง พอน้ำเริ่มเดือดค่ะ เยาก็จะเอาบักมี่หรือบักขนุนลงไปต้มเลยค่ะ ตอนแรกว่าสิปอกเปลือกค่ะพี่น้อง มันยางหลายโพด เยาเลยสิต้มก่อนค่ะ ต้มให้มันสุกก่อนค่อยสิปอกง่ายค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ต้มประมาณ 1 ชั่วโมงเด้อค่ะ สำหรับของเยาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ของพี่น้องเยาบ่ฮู้นะคะ เพราะว่าอยู่ที่ปริมาณของของ แล้วก็อยู่ที่ความร้อนของเตานะคะ เยาว่าเอาจัก 1 ชั่วโมงนี่นะคะพี่น้อง มันค่อยสิแหลก ค่อยสิตำเนียนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึง หลังที่ต้มแล้วเรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากเยาต้มบักมี่หรือต้มขนุนนะคะพี่น้อง แล้วเรียบร้อย แกะเอาแต่เนื้อมันเนาะค่ะพี่น้อง แกนกลางก็ออก เปลือกเอาออกค่ะพี่น้อง ทีนี้เยาจะพามาตำซุปขนุนค่ะ อันนี้นะคะ ส่วนผสมก็จะมีปลาค่ะพี่น้อง ปลาทอดละค่ะ แต่ว่าเยาเอาไปต้มใส่กับน้ำปลาร้าอีกรอบนึง เพราะว่าเพื่อให้มันตำง่ายนะคะ แล้วก็ผักที่จะใส่ปรุงซุปนะคะพี่น้อง ต้นหอม ผักชี ใบสะระแหน่ อิหยังทั่วไปค่ะ ส่วนวิธีซุปนะคะ พี่น้อง อย่าสตำใส่กับครกก่อนนะคะ พี่น้อง ให้มันเนียนจนเป็นตะกินได้ค่ะ ให้มันละเอียดนะคะ ค่อยจะเอามาผสมใส่กับกะละมังค่ะ พี่น้อง เพราะว่าครกมันเล็ก ถ้าเราตำลงไปเลย มันจะไม่พอค่ะ มาค่ะ ก่อนอื่นเราตำปลาก่อนเลยค่ะ พี่น้อง ปลาที่จะใส่ปกติประเภทซุปนะคะ บ่ว่าซุปบักเขือ ซุปอิหยังต่างๆ ยายสิบ่ชอบใส่ปลาเด้อพี่น้อง แต่งวดนี้มันมีปลามันเหลือค่ะ ก็เลยจะใส่ลงไปด้วย ค่ะ หลังจากนั้นเอาขนุนที่เราต้มแล้วค่ะ ใส่ลงไป ถ้าครกใหญ่ๆ ก็ซุปคาครกเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าครกมันน้อย ยายก็เลยจะเอาออกมาซุปใส่กะละมังเอาค่ะ นะคะ ตำทีละหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ตำให้เนียนเลยค่ะ ซุปบักมี่ค่ะ ต้มชั่วโมงหนึ่งเลยพี่น้อง ต้มจนเปื่อยว่าซั่น ถ้าบ่เปื่อยมันจะตำบ่ได้นะคะ มันจะเป็นโคโลคิเล มันจะแข็งนะคะ เอาละค่ะ แล้วยายขออนุญาตตำไปเรื่อยๆ จนเบิดในจานเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาซุปอีกรอบหนึ่งจ้า เอาล่ะพี่น้อง นี่ยายตำครกที่สองแล้วเนาะค่ะ ตำจนเริ่มแหลกแล้วค่ะพี่น้อง ทีนี้เดี๋ยวจะมาเทใส่กะละมังค่ะ เทใส่กะละมังเพื่อจะทำการซุปบักมี่หรือซุปขนุนค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ใส่ลงไป โอ้ พี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวมึงเนี่ยค่ะ ขนุนอ่อนๆ ตำกับบ่แหลกปานใดพี่น้อง ปวดแขน เอาละค่ะ ทีนี้จะขั้นตอนเด็ด นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วมักหลายใส่หลายหลายเด้อเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่ไปหนึ่งทัพพีเลยค่ะ ตามด้วยพริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ เพราะว่ามันหลายเนาะค่ะ ตามด้วยน้ำปลา 2 ทัพพี แป๊บนึงเด้อค่ะพี่น้อง ไปหาชูรสกันแป๊บนึง ขาดของสำคัญบ่ได้ค่ะ ชูรส ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มสุกแบบปลาร้าขวดเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าที่เย้าเอาไปต้มปลา โอ้ย ขอโทษค่ะพี่น้อง โอ้ย น้ำปลาร้าที่เย้าเอาไปต้มปลาเนาะค่ะ น้ำปลาร้าสดๆ ที่เฮาต้มปลาป่นนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป นี่ค่ะ คนให้มันเข้ากัน ส่วนปลานิลที่เย้าใส่ไปแต่ตอนแรกค่ะ คนอยู่ในนี่ละค่ะพี่น้อง อยู่ในนี่ละ เพราะว่าเฮาตำสองรอบนะคะ นี่ค่ะ หอมหวนๆ ซุปบักมี่แต่ก่อนเย้าก็บ่กินเลยพี่น้อง บ่ค่อยมักซุปบักมี่ ว่าบ่มีเนื้อมีหนังเนาะค่ะ พอมาอยู่นี่ค่ะพี่น้อง กินมัก เพราะว่าบ่มีแนวกิน จำเป็นก็ต้องกินค่ะ จากกินแบบว่าจำเป็นต้องกินกลายเป็นแซ่บค่ะพี่น้อง คุยกับข้าวเหนียวแซ่บแซ่บ เย้าละมักที่นี่ เอาละค่ะ ขออนุญาตซิมก่อน โอเคเลย แซ่บอีหลี ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยก่อนค่ะ น้ำปลาร้าอีกหน่อยนึง น้ำปลาร้า น้ำต้มปลาป่นนั่นเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป โอเคค่ะทีนี้ แซ่บ ซุปบักมี่ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ผัก ต้นหอม ผักชี สะระแหน่ อิหยังกะซ่างค่ะ ผักใส่ลาบใส่ก้อยเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความหอม นี่ค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ เดี๋ยวเย้าจะตักใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ ซุปบักมี่ค่ะ หรือซุปขนุนค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ มื้อนี้เย้าตำใส่ปลานำเนาะค่ะพี่น้อง มันจะหอมอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เย้าก็ต้มน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ต้มน้ำปลาร้าเอามาคนนะคะพี่น้อง มันก็เลยจะแบบบ่แข็งเกินไป แล้วก็บ่เหนียวเกินไป กำลังแซ่บค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้คุยกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ แซ่บแซ่บค่ะ ผักก็จะมีแต่ยอดกฐินอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ผักรอบบ้านแต่บ่ได้หา ก็เลยบ่ได้กินคือเก่าค่ะ ได้แต่ยอดกฐินมาค่ะพี่น้อง บ่มีเวลาเนาะค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วนนะคะพี่น้อง รสชาติมื้อนี้จะหอมข้าวคั่วหัวหอมอย่างค่ะ คือเฮาซุปหน่อไม้ซุปหยังนี่แหละค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ คุยกับข้าวเหนียวนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจากพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้เย้าบ่อยากให้มันคลิปยาวเกินไปค่ะพี่น้อง แต่คลิปตำคลิปอิหยังแล้วมันก็สิยาวอยู่นะคะพี่น้อง ก็เลยจะเอาแบบรวบรัดเนาะค่ะ มาค่ะ ที่นี่มากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะพี่น้อง ซุปบักมี่ค่ะ